สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงมียำไข่มดแดงแบบง่ายๆ สไตล์ลุงขาวมาฝาก อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีปลากรอบ ข้าวคั่ว หอมแดง น้ำปลา พริกป่น น้ำตาลทราย พริกขี้หนูซอย ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย ใบมะกรูดซอย ใบสะระแหน่ มะม่วงซอย มะนาว และก็ไข่มดแดงพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ทุกอย่างพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลา น้ำปลาใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป พริกป่นใส่ไป น้ำมะนาวใส่ไป น้ำมะนาวไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเราจะมีมะม่วง น้ำต้มสุกนิดหน่อย พริกขี้หนูใส่ไป หอมใส่ไป ผงชูรสใส่ไปนิดหน่อย ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ปลากรอบใส่ไป แล้วก็ตามด้วยไข่มดแดงใส่ไป สำหรับไข่มดแดง จะเอาแบบสดๆหรือจะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ใบมะกรูดซอยใส่ไป ผักชีฝรั่งซอยใส่ไป ต้นหอมซอยใส่ไป มะม่วงซอยใส่ไป แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ชิมรสให้ได้ตรงตามความต้องการเราเลย ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเลย ใบสะระแหน่ใส่ไป ข้าวคั่วใส่ทีหลังเลย เดี๋ยวมันจะอืด คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง เอาละเป็นอันว่าเสร็จ เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับยำไข่มดแดงแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบ ก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อย ไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง สำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย